กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยภาพโดรนพลีชีพโจมตีทหารยูเครนที่ประจำการบริเวณแนวรบในภูมิภาคคูสทางภาคตะวันตกของรัสเซียนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สยืนยันว่าพื้นที่ในคลิปวิดีโอนี้คือเมืองซุดซ่าทางผ่านของท่อส่งก๊าซธรรมชาติสำคัญอีกแห่งหนึ่งของรัสเซีย โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศยึดคืนหมู่บ้าน 3 แห่งในภูมิภาคคูสหลังจากเริ่มเปิดปฏิบัติการขับไล่กองทัพยูเครนในพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา บล็อกเกอร์สายสงครามชาวรัสเซียระบุว่าทหารหน่วยรบพิเศษรัสเซียใช้วิธีแทรกซึมผ่านท่อส่งก๊าซระยะทางหลายไมล์ใกล้กับเมืองซุดซ่า เป้าหมายก็คือการโจมตียูเครนแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ โดย Two Majors บล็อกเกอร์สงครามคนหนึ่งชี้ว่ารัสเซียเคลื่อนพลไปล้อมรอบ 7 ทิศทาง สถานการณ์ในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจนทหารยูเครนตกอยู่ในวงล้อมของทหารรัสเซียนะครับ ขณะที่กองกำลังจู่โจมทางอากาศของยูเครนก็อ้างว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวต่างๆอยู่แล้วและสามารถต้านทานปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียได้อย่างน้อย 27 ครั้งเมื่อวานนี้ครับ ทหารยูเครนกำลังจนมุมในการต่อสู้เพื่อยึดครองภูมิภาคคูสหลังจากสหรัฐได้ระงับการให้ความช่วยเหลือทางการทหารและข้อมูลข่าวกรองแก่ยูเครนเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับยูเครนเปิดปฏิบัติการโต้กลับในภูมิภาคนี้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเลยก็ว่าได้ยูเครนสามารถครอบครองพื้นที่ในภูมิภาคนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 1,300 ตารางกิโลเมตรหวังจะใช้ไพ่นี้ในการสร้างอำนาจต่อรองในการเจรจากับรัสเซียและกดดันให้รัสเซียยอมถอนกำลังออกจากดินแดนทางภาคตะวันออกของยูเครนหลังจากรัสเซียบุกยึดพื้นที่บริเวณดังกล่าวไปเป็นสัดส่วนไม่ต่ำกว่า18%นะครับ ขณะที่รัสเซียสามารถทวงคืนดินแดนตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาจนมันส่งแรงกระเพื่อมต่อทิศทางของสงครามในภูมิภาคนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยครับ หนังสือพิมพ์ The Telegraph ของสหราชอาณาจักรประเมินนะครับว่าทหารยูเครน 10,000 นายเสี่ยงที่จะถูกปิดล้อมถ้าเราดูจากแผนที่พื้นที่สีฟ้าเป็นฐานที่มั่นของทหารยูเครนในปัจจุบันครับหลังจากที่รัสเซียเนี่ยเคลื่อนกำลังเข้าสู่เส้นทางลำเลียงเสบียง 2 ทิศทางด้วยกันนะครับโดยทหารรัสเซียส่วนหนึ่งข้ามพรมแดนเข้าสู่แคว้นซูมีของยูเครนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งผลให้ทหารยูเครนในภูมิภาคคูสถูกตัดขาดจากเส้นทางนี้นะครับส่วนทหารยูเครนที่เหลือ ก็ตกอยู่ในวงล้อมของรัสเซียเนื่องจากพื้นที่เชื่อมต่อภาคพื้นดินมันมีความยาวเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมคือมันแคบมากทำให้สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่บริเวณนี้ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกนะครับมีการประเมินจาก The New York Post และ Kyiv Post ระบุว่ายูเครนเตรียมที่จะถอนทหารออกจากพื้นที่บริเวณนี้แล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียกำลังพลครั้งใหญ่ในสมรภูมิคูสแห่งนี้ครับถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ยูเครนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนอกเหนือจากการที่สหรัฐระงับความช่วยเหลือด้านข่าวกรองให้ยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปัจจัยสำคัญก็คือบทบาทของทหารเกาหลีเหนือในการเสริมขีดความสามารถของทหารรัสเซียในการทวงคืนดินแดนนะครับหลังจากเกาหลีเหนือส่งทหารประมาณ 12,000 นายมาประจำการเพื่อช่วยต้านทานปฏิบัติการโจมตีโต้กลับของยูเครน ขณะที่สภาพอากาศในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นจนหิมะบนพื้นดินเริ่มละลายทำให้ถนนหนทางในการเดินทางของกำลังพลเต็มไปด้วยดินโคลนกลายเป็นอุปสรรคสำคัญครับ และปัจจัยเหล่านี้ก็จะมีผลต่อการพูดคุยกันด้วยนะครับและทุกสายตาทั่วโลกกำลังจับจ้องไปที่นครเจดดาเมืองใหญ่อันดับที่ 2 ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลแดงของซาอุดีอาระเบียซึ่งจะถูกใช้เป็นสถานที่พบกันระหว่างคณะผู้แทนของยูเครนกับคณะผู้แทนของสหรัฐในวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่นการพบกันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งสองประเทศครั้งนี้จะให้ความสำคัญกับการบรรลุข้อตกลงทรัพยากรแร่และการวางแนวทางในการยุติสงครามหลังจากการพูดคุยกันของผู้นำทั้งสองประเทศเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ล่มไม่เป็นท่านะครับแรงกดดันจากสหรัฐในการระงับความช่วยเหลือทางการทหารทางข่าวกรองของยูเครนก็จะบีบให้ยูเครนยอมปฏิบัติตามความต้องการของสหรัฐในท้ายที่สุดด้วยโดยการให้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ระบุว่าผู้นำยูเครนพร้อมแล้วที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของสหรัฐในการหยุดยิงเพื่อปูทางไปสู่ข้อตกลงสันติภาพนะครับโดยผู้นำสหรัฐเมื่อวานนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News เกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนหลังจากพิธีกรถามถึงความรู้สึกหลังจากสหรัฐระงับการให้ความช่วยเหลือต่างๆครับ
Are you comfortable with that? The fact that you walked away and Ukraine may not survive?
Well, it may not survive anyway, but we have some weaknesses with Russia. It takes two. Look, it was not going to happen, that war, and it happened. So now we're stuck with this mess.
อีกครั้งที่การให้สัมภาษณ์ของทรัมป์ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงท่าทีของผู้นำสหรัฐมันจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการอ่อนข้อให้รัสเซียจนกลายเป็นเหมือนเครื่องมือที่เอื้อประโยชน์ทางการเมืองให้รัสเซียมาสักระยะหนึ่งแล้วครับทันโลกออฟบิทวันนี้จะชวนย้อนรอยข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการเป็นหุ่นเชิดและความเชื่อมโยงระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับรัสเซียตลอด 40 ปีที่ผ่านมาครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทของโดนัลด์ทรัมป์ที่ถูกรัสเซียใช้เป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ปรากฏในหนังสือ American Kompromat ของเครก อังเกอร์ นักข่าวชาวอเมริกัน แหล่งข่าวสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือยูริ ชเวตอดีตเจ้าหน้าที่คณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐสหภาพโซเวียตหรือ KGB ซึ่งเคยถูกส่งตัวไปประจำที่กรุงวอชิงตันดีซีในช่วงทศวรรษ 1980 สายลับคนนี้เปรียบเทียบทรัมป์กับ The Cambridge Five กลุ่มสายลับอังกฤษที่เคยลักลอบส่งข้อมูลให้สหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และช่วงต้นของสงครามเย็น KGB เริ่มสนใจทรัมป์ตั้งแต่ปี 1977 หลังจากแต่งงานกับอีวาน่าเซลนิโควานางแบบชาวเช็กจนตกเป็นเป้าหมายของหน่วยข่าวกรองเช็กโกสโลวาเกียที่ทำงานร่วมกับ KGB 3 ปีต่อมาทรัมป์เปิดโครงการอสังหาริมทรัพย์แรกและสั่งซื้อโทรทัศน์ 200 เครื่องจากร้านจอยหลุดบนถนน Fifth Avenue ซึ่งมีเซเมียนคิสลินผู้อพยพชาวโซเวียตเป็นเจ้าของร่วม ชเวตระบุว่าร้านจอยหลุดถูกควบคุมโดย KGB ขณะที่คิสลินทำหน้าที่เป็นสายลับติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและมองเห็นศักยภาพของทรัมป์ในฐานะเครื่องมือของรัสเซีย แต่คิสลินปฏิเสธข้อกล่าวหา ปี 1987 ทรัมป์และอีวาน่าเดินทางเยือนกรุงมอสโกและนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นครั้งแรก KGB เริ่มป้อนแนวคิดทางการเมืองด้วยการใช้ปฏิบัติการหว่านเสน่ห์หลังจากการสืบค้นข้อมูลพบว่าทรัมป์ชอบฟังคำเยินยอ KGB แสดงท่าทีประทับใจในตัวทรัมป์และสนับสนุนให้ลงสมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ เนื่องจากคนอย่างเขาสามารถเปลี่ยนโลกได้ หลังจากทรัมป์เดินทางกลับมายังสหรัฐการสำรวจแนวทางการลงสมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีจึงเริ่มต้นขึ้น วันที่ 1 กันยายน ปี 1987 ทรัมป์ลงโฆษณาหนึ่งหน้าเต็มในหนังสือพิมพ์ The New York Times Washington Post และ Boston Globe วิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างประเทศของสหรัฐโดยเฉพาะการแบกรับภาระปกป้องพันธมิตรซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของ KGB ผู้เขียนหนังสือ American Kompromat ระบุว่าทรัมป์ตกเป็นเครื่องมือของรัสเซียได้อย่างง่ายดายจากความทะเยอทะยานและความหลงตัวเองทำให้เขาถูกหล่อหลอมตลอด 40 ปีจนสามารถเข้าสู่สนามการเมืองอเมริกันได้สำเร็จ แม้ว่ารัสเซียจะไม่ได้วางแผนอย่างซับซ้อนหรือแยบยลเลยก็ตาม
และท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ในการสะบั้นความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนดูเหมือนสองประเทศจะรับรู้นะครับแล้วก็แสดงให้เห็นในเชิงประจักษ์ด้วยวันนี้เรือรบของทั้งสองประเทศร่วมการซ้อมรบทางทะเล Security Belt 2025 ครับ การซ้อมรบร่วมทางทะเลในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 เพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจทางการทหาร และยกระดับความร่วมมือระหว่างจีน รัสเซีย และอิหร่านนะครับ ประเทศที่ร่วมสังเกตการณ์การซ้อมรบมีทั้งอาเซอร์ไบจาน แอฟริกาใต้ โอมาน คาซัคสถาน ปากีสถาน กาตาร์ อิรัก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และศรีลังกา อีกด้านหนึ่งเกาหลีเหนือก็เผยภาพของคิมจองอึนผู้นำสูงสุด
김영식 동지와
เดินทางไปที่อู่ต่อเรือ
기술 장비 수 준
เพื่อตรวจเยี่ยมการก่อสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของประเทศครับ
대건 균회와 정 령을 료해 하셨습 니 다.
เรือลำนี้น่าจะมีระวางขับน้ำประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ตัน
노동 대업에 신 심 충천한 기세 와 노 력 적 기운에 커다란 만 족을 표시 하셨습 니다.
บรรทุกขีปนาวุธได้ 10 ลูก และการพัฒนาเรือดำน้ำลำนี้ก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียด้วย
과학화 목 표들을 확 신성 있게 점령해 나가고 있 는 데 대 하여 보 고 받으 셨습니다.
รัสเซียอาจจะแบ่งปันเทคโนโลยีในการสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แลกเปลี่ยนกับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพล
전투 함선 들을 가 급적 빠른 기간 내에 작전 에 투입시킬 수 있는
ในการทำสงครามกับยูเครนนะครับ
확고한 전망을 열어놓 는 현 시기 우리 당 의 주권 사 수 의지가 집약 된
โดยการขยับตัวของเกาหลีเหนือก็กำลังสร้างความกังวลต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออก
국방 발 전 전 략의 중요한 개발 부 문 의 정 상적인 발 전도 담보할 수 있다.
เนื่องจากประเทศคู่ขัดแย้งอาจตรวจจับการยิงขีปนาวุธล่วงหน้าได้ยากขึ้น
우 리에게 있어서 받은 중요 전.